Hello everyone สวัสดีนะครับนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนวิชาคีย์บอร์ดเรื่องการอ่านและร้องโน้ตเพลง ETUDE ครั้งที่ สาม กันนะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะไปเรียนนะครับ คุณครูมีแอปพลิเคชันมาแนะนำสำหรับนักเรียนที่ไม่มีเครื่องดนตรี เพื่อที่จะได้ฝึกนิ้วมือทีละมือและฝึกซ้อมที่บ้าน สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ
Talking about COVID nineteen. COVID nineteen is a disease caused by a type of coronavirus. The C O stands for corona, which means crown. The V I stands for virus. The D stands for disease. The nineteen was the year two thousand nineteen when COVID nineteen was detected. People with COVID nineteen usually have fever, cough, cold, headache, and diarrhea. They can transmit the virus to other people by coughing or sneezing. But we can protect ourselves from the virus by wearing a face mask, hand washing, and social distancing.
การวางมือบนลิ่มคีย์ให้ถูกต้องนะครับ ให้นักเรียนตั้งนิ้วให้สูงและโค้ง ให้เหมือนกับว่านิ้วเหล่านั้นกำลังกระโจนลงไปที่ปุ่มคีย์ด้านล่าง โดยให้นักเรียนทำนิ้วให้โค้งตามสรีระธรรมชาติของนิ้วนักเรียนนะครับ ให้ใช้น้ำหนักจากแขนมากกว่าที่จะใช้กำลังจากนิ้วในการกดปุ่มคีย์ ให้เล่นด้วยปลายนิ้ว และถ้าเป็นไปได้ นิ้วก้อยและนิ้วโป้งที่มักจะเผลอแนบลงกับปุ่มคีย์มากกว่านิ้วอื่นๆ ก็ให้นักเรียนพยายามเล่นด้วยปลายนิ้วกับสองนิ้วนั้นให้ได้ด้วย คอยตัดเล็บให้สั้นอยู่เสมอ นักเรียนจะได้ใช้ปลายนิ้วเล่นได้แบบไม่มีปัญหานะครับนักเรียน ต่อไปเรามาเข้าสู่บทเรียน Keyboard Exercise Book ทู กันนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาฝึกอ่านโน้ตเพลง ETUDE กันนะครับนักเรียน ก่อนที่เราจะไปฝึกอ่านนะครับ นักเรียนสังเกตไหมครับว่าในเพลง ETUDE นะครับ จะมีกุญแจซอนทั้งหมด สี่ บรรทัด และกุญแจฟาทั้งหมดอีก สี่ บรรทัดใช่ไหมครับ กุญแจซอนนะครับ เราจะร้องเป็นเมโลดี้นะครับ ส่วนกุญแจฟานะครับ เราจะเอาไว้กดคอร์ดนะครับนักเรียน เหมือนที่เราได้เรียนไปนะครับ กุญแจซอนก็คือมือขวา กุญแจฟาก็คือมือซ้ายนะครับ ต่อไปนะครับ เราจะมาอ่านและร้องโน้ตเพลง ETUDE กุญแจซอนบรรทัดที่ สาม กันนะครับนักเรียน เราจะอ่านและร้องโน้ตทีละสองห้องช้าๆนะครับ ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว เราไปเริ่มกันเลยครับ ห้องที่หนึ่งนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียนห้องที่หนึ่ง ห้องที่หนึ่งมีโน้ตซอน มี และ เร one more time นะครับ ซอน มี เร เดี๋ยวเราไปใส่ทำนองกันนะครับนักเรียน one two three ซอน มี เร one two three ซอน มี เร very good มากครับนักเรียน ต่อไปห้องที่สองนะครับ มีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน โด ที และ โด ใช่ไหมครับ one more time นะครับ โด ที โด เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองกันนะครับ one two three โด ที โด One more time นะครับ โด ที โด very good มากครับ ต่อไปนะครับ เราจะอ่านและร้องโน้ตห้องที่หนึ่งและห้องที่สองกันเลยนะครับนักเรียน one two three ซอนมีเรโดทีโด One more time นะครับ one two three ซอนมีเรโดทีโด very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เรามาดูห้องที่สามและสี่กันนะครับนักเรียน ห้องที่สามมีโน้ตอะไรบ้างครับนักเรียน มีโน้ตเร โด ที ใช่ไหมครับ One more time นะครับ เร โด ที เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองกันนะครับนักเรียน one two three เร โด ที One more time นะครับ one two three เร โด ที ต่อไปห้องที่สี่ครับ โน้ตอะไรครับนักเรียนอยู่ช่องที่สาม โน้ตตัวโดนั่นเองนะครับ โน้ตตัวโดนะครับ โน้ตตัวโดตัวนี้นะครับ ตัวโน้ตจะเป็นตัวขาวสองจังหวะปะจุด จุดมีค่าครึ่งหนึ่งของตัวนั้น ครึ่งหนึ่งของสองคือหนึ่ง สองบวกหนึ่งเป็นสาม เพราะฉะนั้นโน้ตตัวโดตัวนี้นะครับ เราจะต้องลากยาวทั้งหมดสามจังหวะนะครับนักเรียน เดี๋ยวเรามาใส่ทำนองห้องที่สามและสี่กันเลยนะครับ one two three เร โด ที โด one more time นะครับ one two three เร โด ที โด very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ เราจะมาอ่านและร้องโน้ตตั้งแต่ห้องที่หนึ่งจนถึงห้องที่สี่กันเลยนะครับนักเรียน ถ้านักเรียนพร้อมแล้ว ไปกันเลยครับ one two three four ซอนมีเรโดทีโดเรโดทีโด one more time นะครับ one two three four ซอนมีเรโดทีโดเรโดทีโด very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับ รอบสุดท้ายให้นักเรียนนะครับ ร้องพร้อมกับคีย์บอร์ดนะครับนักเรียน นักเรียนร้องเองเลยนะครับ one two three Good job very good มากครับนักเรียน ต่อไปนะครับให้นักเรียนนะครับฝึกร้องโน้ตเพลง ETUDE จนชำนาญนะครับ มาสเตอร์เชื่อว่านักเรียนทุกคนสามารถร้องได้นะครับ แบบฝึกหัดนะครับ ให้นักเรียนร้องโน้ตเพลง ETUDE กุญแจซอลบรรทัดที่ สาม จำนวน สี่ ห้องเพลง แล้วถ่ายคลิปการร้องโน้ตส่งนะครับ